ผมว่าจะมาหาซื้อ iPad
ซื้อ iPad อย่างแกเนี่ยนะมาซื้อ iPad เลิกเพ้อเจ้อแล้วก็ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว ท่าทางจะสติไม่ดีนะแบบเนี้ย ออกไปได้แล้วไปชิวๆ รองเท้าฉันนี่แกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันมันราคาเท่าไหร่กับคู่เนี้ยเห็นไหมมันเปื้อนหมดเลยอะ
จะให้ผมชดใช้ค่ารองเท้าให้เลยไหม
แค่พ่อค้าจนๆกระจอกกระจอกอย่างแกอะจะมีปัญญาชดใช้เหรอ
คุณไปหาหมอตรวจสุขภาพช่องปากมานะไปให้หมอเขาดูว่าครูมีหมากี่ตัวที่ตายไปในปากอ่ะ เอ้ยครูอย่า
อืม
อ้าวพ่อกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะทำไมไม่โทรมาบอกฉันก่อนนะ
โอ้เรื่องแค่นี้ฉันต้องโทรรายงานแกด้วยเหรอ
แล้วไปเที่ยวเชียงใหม่มาเป็นไงบ้าง
ไปท่องไปเที่ยวอะไรล่ะ พ่อก็บอกแกแล้วว่าพ่อไปทำงาน
ว้าก็เหมือนกันนั่นแหละมีอย่างที่ไหนพ่อไปเที่ยวปล่อยให้ลูกนั่งเฝ้าร้านอยู่คนเดียว
อย่าบ่นให้มากเลย อีกหน่อยวันหนึ่งเนี่ยร้านนี่ก็จะเป็นของแกแล้ว อ่ะ ของฝาก
โหอะไรอ่ะไปถึงตั้งเชียงใหม่แต่เอาของฝากมาเป็นแค่ส้มเนี่ยนะ
ก็เออเลยนี่ ยุ่งทั้งวันเนี่ยนะได้มาแค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว นี่นะไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเลยนะเด็ดมาจากสวนสดๆเลยและเจ้าของสวนที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็ใจดีให้พ่อมาฟรีไม่คิดตังค์
โหพ่อเป็นถึงเจ้าของร้านขายโทรศัพท์เนี่ยแต่ดันมาเหอะของฟรีเนี่ยนะ
ก็เออดิ อ่ะแล้วนี่อยู่ร้าน3 วันเนี่ย ขายได้สักเครื่องไหม
ขายได้กับผีดิเงียบยิ่งกว่าประชาอีก
อืม คงไม่ใช่ละมั้ง เพราะแกปากหมาใส่ลูกค้าหรือเปล่าถึงไม่มีคนเข้ามาซื้อ
โอ้พ่อ มาว่าฉันงี้ได้ไงอ่ะนี่ลูกสาวพ่อเองนะลูกสาวพ่อเอง
ลูกสาวพ่อแต่นิสัยไม่เหมือนพ่อเลยสักนิดนึงถ้าแกขายของไม่ได้เนี่ยนะแกก็อย่าหวังว่าฉันจะยกร้านนี้ให้แกเลย
พ่ออ่ะ
เฝ้าร้านดีๆล่ะพ่อมีธุระไปทำต่อ ดูแลร้านด้วย
ร้านลูชา ร้านลู ร้าน อ๋อร้านลูชา โอเค อึ๊บ โทษครับ
ว้าย อุ้ยแกเป็นใครเนี่ยเข้ามาทำอะไร
โทษครับที่ท้าให้ตกใจคือ ผมแค่จะถามว่าที่นี่ใช่ร้านขายมือถือลูกชายป่ะครับ
อะไรนะ
ที่นี่ใช่ร้านขายมือถือลูกชายป่ะครับ
แกพูดอะไรอ่ะฉันฟังไม่รู้เรื่อง
นี่ใช่ ร้านลูกชายป่ะคะ
นี่ใช่ร้านลุงชัยหรือเปล่า อ๋อใช่ลุงชัยพ่อฉันเอง
อ๋อคุณเป็นลูกสาวลูกชายเหรอคะ
เออใช่ฉันชื่อดอกแก้วอ่ะเป็นลูกสาวลุงชัยแล้ว แกเป็นใครอ่ะ
ค่ะคุณดอกแก้วผมปะโอค่ะ
ปะโอ ชื่อแปลกๆ
อ๋อคือผมเป็นชาวดอยนะฮะก็เลยชื่อแบบนี้
อ๋อ คงเป็นพวกแรงงานต่างด้าวใช่ปะ เออนี่ถ้าจะมาสมัครงานที่ร้านพ่อฉันน่ะฉันไม่รับหรอกนะแค่พูดยังพูดไม่ชัดเลยอ่ะคงคุยกับลูกค้าเขาไม่รู้เรื่องหรอก
เอ้ย ปะไม่ใช่คือ ผมไม่ใช่แรงงานต่างด้าวนะผมเป็นพ่อค้าขายผลไม้แล้วก็ผมก็ไม่ได้มาสมัครงาน
อ่ะ ถ้าไม่ได้มาสมัครงานแล้วมาทำอะไรอ่ะ
ผมว่าจะมาหาซื้อ iPad
ซื้อ iPad อย่างแกเนี่ยนะมาซื้อ iPad ก็จะไปทำอะไร
โอ้ยคุณไม่ต้องรู้หรอกว่าแต่ร้านคุณมี iPad กี่เครื่อง
เฮ้ยถามแบบเนี้ยจะมาขโมยของที่ร้านฉันปะเนี่ย
อ้าวคุณดอ
ว้ายดอกอะไรล่ะฉันชื่อดอกแก้วไม่ใช่ดอกเฉยๆ
โอเคคุณดอเอ้ยคุณดอกแก้ว คือ ร้านคุณมี iPad กี่เครื่อง
ไม่บอกนี่ถ้าจะมากวนประสาทกันเนี่ยนะก็ไปร้านอื่นเลยไป
โอ้ยผมไม่ได้มากลัวประสาทผมมาซื้อ iPad จี
โอ๊ยนี่เลิกเพ้อเจ้อแล้วก็ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว ท่าทางจะสติไม่ดีนะแบบเนี้ยออกไปได้แล้วไปชิวชิวเสียเวลาขายของฉันหมดไปชิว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 ไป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 
ไปก็ได้ ไปก็ได้ โคอะไรวะ ดูยี่กับหมาอีก เข้ามาวันหลังก็ได้วะ
จริงเลยคนพวกนี้นี่ จนไม่รู้จักเจียมอีก
ผลไม้จ้า ผลไม้สดๆจากสวนผลไม้จ้า อุ้ย ผลไม้จ้าผลไม้
ผลไม้จ้ามีหลายอย่างเลยมีส้มมีกล้วยมีลายายนะจ๊ะ ผลไม้จ้าผลไม้ ผลไม้จ้าโอ้ยส้ม
รองเท้าฉัน
โอ้ขอโทษครับขอโทษอ้าว คุณเหรอ
นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันนึกว่าแกกลับดอยไปซะอีก นี่แกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันมันราคาเท่าไหร่กับคู่เนี้ยเห็นไหมมันเปื้อนหมดเลยอะ
ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเปื้อนตรงไหนเลยนะฮะ มันก็แค่โซ่ ถ้าครูกลัวเปื้อนครูจะใส่รองเท้าแพงๆมาเดินตลาดทำไม
ฉันจะใส่แพงแค่ไหนมันก็เรื่องของฉันฉันมีเงินซื้อ
แล้วครูจะบอกทำไม โซ่ผมอ่ะมันก็อยู่ของมันเฉยๆครูเดินมาเหยียบมาเองต่างหาก
นี่อย่ามาเถียงฉันนะถ้าแกไม่ซุ่มซ่ามทำส้มหล่นก่อนอะแล้วฉันจะเหยียบไหมล่ะ
ก็ถ้าครูเดินมองทางไม่มัวแต่เล่นโทรศัพท์ครูก็ไม่เหยียบหรอก
ไม่รู้อะเรื่องเนี้ยแกผิด
ได้ไง ผิดมันก็ผิดเหมือนกันทั้งคู่แหละ ผมขอโทษครูไปแล้ว ครูจะไงจะให้ผมชดใช้ค่ารองเท้าให้เลยไหม
รองเท้าฉันอะคู่ละหลายพัน แค่พ่อค้าจนๆกระจอกกระจอกอย่างแกอะจะมีปัญญาชดใช้เหรอ
เอ้ย เป็นพ่อค้าแล้วไง ผมไม่ขายของมาหัวคุณเหรอ คุณทำไมพูดจาดูถูกกันแบบนี้คุณก็ไปลูกพ่อค้าขายโทรศัพท์เหมือนกันแหละ
แกอย่าเอาไอ้ร้านผลไม้เน่าๆถูกๆของแกมาเทียบกับร้านโทรศัพท์ของฉันนะ มันคนละชั้นกัน
คนละชาอะไร คนละเท่าเทียมกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะคนจนคนรวย ครูไม่มีสิทธิ์มาดูถูกคนอื่นแบบนี้นะ
แล้วจะทำไม ถ้ารับไม่ได้เนี่ยนะก็เชิญกลับขึ้นดอยไปขุดหลุมฝังตัวเองอยู่ที่บ้านเกิดนู่นเลยไป
กินแล้วแม่หน้าเนี่ย โอ้โหชัดเลยชัดเลยว่าคุณไปหาหมอตรวจสุขภาพช่อปากมานะไปให้หมอเขาดูว่าครูมีหมากี่ตัวที่ตายไปในปากอ่ะ
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
ผมไม่ได้หลอกด่ามันมีหมาตายในปากคุณจริงๆนะ
แกจะเล่นกับฉันใช่ไหม จะเล่นกับฉันใช่ไหม
เล่นอะไร
ได้
เล่นอะไรเล่นอะไรผมเอ้ยคุณอย่า
<laughs>
เฮ้ คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ยนี่มาขอซื้อของขายนะ
สมหน้า ไหนรองเท้าฉันก็เปื้อนแล้วต้องเอาคืนให้คุ้มสิ ใครใช้กันมาปากดีใส่ฉันก่อนเองอะ
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยคุณพูดจาดูถูกคนอื่นแต่พอโดนต่อกลับคุณก็ได้รับไม่ได้
แล้วจะทำไมอ๋อเอาอีกใช่ไหมอยากโดนอีกใช่ไหมได้
เอ้ยครูอย่านะครูอย่านะครูครูปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยผมไม่ปล่อยผมไม่ครูแล้วปล่อยผมไม่ปล่อย
ไป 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 บอกให้ไปไง ไปไป
อุ้ย ครู ผมไม่ได้ทานนะครูลบเองนะ เฮ้ยหยุดถ้าคุณไม่อยู่นะผมกดถ่ายขี้จริงๆด้วยถ้าคุณอยากดังในโลกโซเชียลอันนี้เข้ามาเลยผมกดถ่ายแล้วเนี่ยเข้ามา
ฝากไว้ก่อนนะแกอย่าให้เจออีกนะ
โอ้ ผู้หญิงอะไรน่ากลัวเป็นบ้าเลย โอ้ โห เสียของหมด โทษครับขอโทษครับ
โอ๊ย
อ้าว ทำไมถึงเดินแบบนี้อะลูก
อย่าให้ฉันพูดถึงเลยพ่อพูดแล้วเจ็บใจอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกฉันก็แค่ไปทะเลาะกับไอ้พ่อค้าขายผลไม้ที่ตลาดมา
เฮ้ย แล้วแกไปทำอีท่าไหนอ่ะถึงได้ทะเลาะกับเขาอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าแกไปปากเสียใส่เขาก่อน <laughs> แล้วก็ไปด่าคนอื่นด้วยก่อนด้วย
พ่ออะแทนที่จะเข้าข้างลูกตัวเองมาหาว่าฉันปากเสียอีก
ก็จริงนี่ฉันน่ะรู้นิสัยแกดี เลิกได้ก็เลิกซะนะนิสัยปากแบบเนี้ย ระวังนะ จะเป็นปลาหมอตายเพราะปากเข้าสักวันหนึ่ง
แล้วนี่พ่อทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ กำลังเช็คจำนวน iPad ของร้านเรา พอดีว่ามีเศรษฐีใจบุญเนี่ย เขาจะมาเหมา iPad ร้านเราเพื่อไปแจกเด็กนักเรียนบนดอย
โหเหมาเลยเหรอ
อืม
นี่พ่อไปดีลมายังไงเนี่ยเขาถึงมาลงทุนซื้อ iPad ที่ร้านเราอ่ะ
อืม ก็พ่อไปเจอที่เชียงใหม่นั่นแหละ พูดคุยกันถูกคอ พอเขารู้ว่าร้านเราขาย iPad เขาก็เลยอยากจะอุดหนุนพ่อ และอีกอย่างนะก็ได้เป็นการช่วยเหลือเด็กที่ไม่มีด้วย
แล้วเขาเหมากี่เครื่องอะ
100 เครื่อง
100 เครื่อง
อืม
เฮ้ยอย่างนี้ร้านเราก็รวยแล้วดิ
<laughs> ก็เออนะดิ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เนี่ยแกอยู่ช่วยพ่อดูแลลูกค้าคนนี้ด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมารับของ
ได้เลย
เออ ทำอะไรไปทำไป
ฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
<laughs> พี่ลูก เดี๋ยวเราอยู่ต้อนรับลูกค้าไปก่อนนะพ่อจะเข้าไปเช็คของข้างในกันมันตกหล่น
ได้เลยจ้ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะที่ติดต่อซื้อ iPad ไว้100 เครื่องอะค่ะ
โอ้ยได้เลยค่ะแต่รบกวนรอสักครู่นะคะพอดีพ่อฉันเพิ่งเช็คของอีกรอบนึงนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะดิฉันไม่รีบค่ะ ขอโทษทีนะคะเดี๋ยวขอตัวรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โชคดีจริงๆเลยอยู่ดีก็มีเศรษฐีมาเหมาโทรศัพท์ที่ร้านเราอ่ะ เฮ้ย นี่มันไอ้พ่อค้าขายผลไม้นี่ นี่แก ยังกล้ากลับมาที่ร้านฉันอีกเหรอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรครู ผมทำอะไรผิด ครูเจอหน้าผมครูก็ไล่ผมซะละ
ไม่ได้ทำผิดอะไรนะหรอ ฉันยังไม่ลืมเรื่องที่แกทำกับฉันเมื่อวานนะ
ผมทำอะไรครูอะทำตัวเองต่างหาก
ไม่รู้ล่ะ แต่ตอนนี้ที่ฉันรู้คือ ร้านฉันไม่ต้อนรับพ่อค้าจนๆอย่างแก ออกไป ออกไปไหมจะออกไปดีๆไหม ไม่ออกไปหรือจะให้ฉันใช้กำลังฮะออกไปไปไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณนั่นคุณจะทำอะไรอะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพอดีคนบ้ามันมาอาละวาดนะคะฉันก็เลยกำลังจะไล่ออกไปค่ะ
คนบ้าเหรอคะ
นี่ครูหาว่าผมบ้าได้ไง ครูนั่นแหละที่เหมือนมาบ้า
นี่แกว่าฉันเหรอ นี่แกรีบออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่แกจะทำให้ฉันเสียลูกค้า
หยุดนะคะ คุณไม่ควรไปด่าผู้ชายคนนี้นะคะ
คุณพูดอะไรของคุณนะคะคุณจะไปเข้าข้างมันทำไมอะคะ
เอะอะอะไรกันนะฮะ อ้าวคุณปอมาถึงได้เลยครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
พ่อจะไปไหว้มันทำไมอะ
เอ๊ะอย่าลูกคนนี้ ไปพูดกับคุณแบบนี้เขาได้ยังไงฮะ เนี่ยคุณคนนี้แหละเศรษฐีเชียงใหม่ที่เขาจะมาเหมาซื้อ iPad ร้านเรา
ฮะ พ่อว่าอะไรนะเป็นไปได้ไงอะเศรษฐีที่พ่อว่าไม่ใช่คนคนนี้หรอ
ไม่ใช่ค่ะดิฉันเป็นแค่เลขาค่ะส่วนคุณผู้ชายคนนี้เป็นเจ้านายของดิฉันค่ะที่สั่ง iPad ร้านคุณแล้วให้ดิฉันมาเอาอะค่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ เศรษฐีอะไรจะแต่งตัวซ้อมซ้อแล้วก็เที่ยวเข็นรถเข็นขายผลไม้แบบนี้อะ
เป็นไงคะเจ้านายดิฉันบอกแล้วว่าอย่าเที่ยวแต่งตัวแบบนี้แล้วก็มาเข็นรถเข็นขายผลไม้คนอื่นเขาเข้าใจผิดกันหมดแล้วเนี่ยค่ะเลิกเล่นได้แล้วค่ะเจ้านาย
ไม่เป็นไร <coughs> ไม่เป็นไรหรอกครับเอ็ม ผมว่ามันก็สนุกดีนะครับได้เห็นท่าแท้คนน่ะ
แล้วทีนี้เจ้านายจะเอาไงล่ะคะจะให้ดิฉัน หาร้าน iPad ให้ใหม่ไหมคะ
เพราะแกเลยนางตัวดี ลูกค้าเลยไม่ซื้อของแล้วเราแล้วเห็นไหม
คุณคะคือ ฉันขอโทษนะคะ คือก็ฉันไม่รู้นี่คะว่าคุณเป็นเศรษฐีอะ ถ้าฉันรู้ว่าคุณเป็นเศรษฐีตั้งแต่แรกฉันก็คงไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
อ๋อ งั้นก็ แสดงว่าถ้าผมยังเป็นพ่อค้าจนๆอยู่เนี่ย คุณก็ยังจะพูดดูถูกผมอยู่ใช่ปะ
เออ คือ
คุณ อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ เลิกเถอะไอ้นิสัยแบบเนี้ย คุณรู้ไหมว่าคุณพูดแบบนั้นออกไปอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คนอื่นดูต่ำลงเลยนะ แต่มันส่อถึงสันดานคุณนะครับว่าคุณเป็นคนยังไงอ่ะ
คุณพระโอครับ ผมต้องขอโทษแทนลูกสาวผมด้วยนะครับ ผมคงสั่งสอนลูกมาไม่ดีเอง
คุณลุงอย่าโทษตัวเองเลยครับ ผมว่าคนเราอ่ะถ้ามีจิตสำนึกต่อให้พ่อแม่ไม่ต้องสั่งสอนอะไรเขาก็คิดได้ครับว่าอะไรถูกอะไรผิด
เพราะปากแกจริงๆเลย ทั้งลูกคนนี้ ฉันเลยอดขายของเลย นี่ถ้าแกยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้นะฉันจะไม่ยกร้านนี้ให้แกเด็ดขาด
พ่อ ไม่ได้นะไหนพ่อสัญญากับฉันแล้วไงว่าจะยกร้านนี้ให้ฉันน่ะ โอ๊ยคุณคะฉันขอโทษจริงๆนะคะฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะ
เอาไงดีคะเจ้านาย
ลุงชัยครับ ผมเห็นแก่ลุงนะครับผมจะยกโทษให้ลูกสาวลุง ส่วนเรื่อง iPad เนี่ยผมก็ยังซื้อร้านลุงเหมือนเดิมนะครับ ผมแยกแยะได้นะฮะ ว่าไหนเรื่องงานอันไหนเรื่องส่วนตัว
ขอบคุณมากนะครับคุณประโอ
ครับ
คุณก็สิ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พ่อถ้าเป็นแบบนี้งั้นพ่อก็จะยกร้านนี้ให้ฉันเหมือนเดิมแล้วใช่ปะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ฉันต้องขอดูนิสัยแกดูก่อนว่าจะเปลี่ยนได้จริงๆหรือเปล่า เพราะถ้าขืนฉันยกร้านให้แกสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยนะปากมาหมาอย่างแกเนี่ยคงทำให้ร้านฉันเจ๊งแน่นอน
อ๋อพ่อฉันสัญญาฉันจะเลิกนิสัยนี้แล้วจริงๆ
แล้วก็ดูกันต่อไป คุณประโอครับเชิญเข้าไปตรวจดูสินค้าข้างในดีกว่าครับ
ครับไป
พ่อ
ไป